อยากได้ตู้แช่สามประตู ที่ประหยัดไฟเบอร์ห้าห้าดาว แนะนำร้านค้าด้วยครับเฮียเป็ก
สวัสดีครับ ผมเฮียเป๊กเม่งซินเครื่องเย็นครับผม ร้านเราอยู่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ เลยโลตัสกาญจนบุรีมา ห้าร้อย เมตร มาไม่ถูกโทรบอกผมเลยนะครับ ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง เก้า หก สาม แปด หก ห้า ครับผม
แนะนำตู้แช่สามประตูโนฟอสประหยัดไฟสูงสุดเบอร์ ห้า ห้า ดาว ค่าไฟ สิบสอง บาทต่อวัน ขนาดกว้าง หนึ่งเมตรหกสิบห้าเซนติเมตร ลึก หกสิบ เซนติเมตร สูง สองร้อย เซนติเมตร จำนวนชั้นมีทั้งหมด ห้า ชั้น สาม ช่อง ปรับได้ทุกช่อง เป็นกระจก สอง ชั้นโลอี ป้องกันฝ้า อุณหภูมิภายใน สองถึงแปด องศา ล้อหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศา รับประกันความเย็น หนึ่ง ปี คอมเพรสเซอร์ ห้า ปี ซื้อได้ที่ร้านเม่งซินเครื่องเย็น เลยโลตัสกาญจนบุรีมา ห้าร้อย เมตร มาไม่ถูกโทรหาผมได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง เก้า หก สาม แปด หก ห้า ใครมาดูคลิปนี้ขอให้เฮงๆรวยๆกันทุกคนนะครับ โดยเฉพาะลูกค้าครับ รวยสองเท่า